มาดูการทำคลอดวัวบ้านๆครับ โอ้โหออกแล้วครับ
เร็วๆ
มาไม่ทัน
น้องพันรถนั้น
ทำคลอดวัวครับต้องดึงช่วยครับ
ให้ได้เอาให้นี่ท่านหลังได้เฮ้ย
ลูกตัวใหญ่ครับคลอดยากครับ ต้องช่วยดึงครับมาไม่ทันครับ ครับ เจ้าของ
ต้องเอาจมองมาให้
นี่สมอล
เมื่อกี้ฮัทกี้นะ
ผู้ตัวเมียครับผู้ครับ
จมอล
ได้ผู้บ่าวครับได้ผู้บ่าว
ตัวผู้
กองเชียร์เยอะ
เอาให้เป็ดทางนู้นไปเลยเอาไปเป็ดทางนู้น
เอารีบ
ทมคลัง
ก้อนเลยอ่ะต้มจริงแม่เลย
ก้อนที่เป็นรีเนาะใคร
ដាក់ចុះហើយយកបានមក
ใจ
โอ้ยสมอลเจ๊ง
มือสยองจึงเนี่ยถ้วยโจ ถ้วยโจ
เลย
ดูครับหมอทำคลอด โอ้ดูยกลูกวัวครับนี่ หมอจำเป็นครับหมอจำเป็น
นี่รักเคยได้ร่ำเคยแต่รถเขาย่าไอ้อะไร แต่ย่าอะไรใครอยากเลยหายา
ตัวแม่ยังลุกไม่ขึ้นครับ
จับเสร็จแล้ว
ได้ลูกผู้ชายแล้วจะได้มากินเลี้ยงบ้าง
ให้เบียด
ผู้ยาย
จับเซเตียงอยู่เจ็บท้อง
เชือกด้วย ต้องกันรู้
จับเชือกไว้มันดึงเชือกมาตรงนี้ จับเส้นจับไว้ได้จ้ะดึงเชือก
นี่เรียกรมรู้เจ๊
ดึงมาสั้นๆดึงมาสั้นๆดึงมาเพื่อมันวิ่งไปชนตะเป็ด นี่มันกรอเฮ้ย
ไม่เตียงเรียกไม่เตียงเนี่ย
อะไรชื่อเนาะ
อันนี้คือทำให้
ทำความสะอาดให้มันแข็ง
นึกว่า
ลอยจะนับมือบ้าล่ะ
แต่น้องไปได้เชื้อไม่แต่หรอ
ไปแล้ว
ใช่
จึง มัด
เฮ้โดย เตะ โยปีเตอ
ตู้เด้อได้แต่เพียบจ้ะ
นี่โยปีเตอ
ยูพอตปีเลยเหรอ
นับ
โอ้ยตู้เด้อได้แต่เพียบจ้ะ
อันนี้พันอุยนี่
มันเด้ง
เด้งกีฬาพันโอ้ยถ้าเองมาโยพันอะทุ่มบองเด้อใครไปเล็กมันรู้อ่ะมันกูเอฟมีแต่มีนะ
กระเสกขึ้นกระเสกมั้งโบกกระเสกมั้ง
เออ
เสกคิว เสกคิว
โอ้ยตรงจะตะบอก